อบตสมอคนได้จัดปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสมีพระปฏิบัติธรรมทั่วประเทศจัดวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 25 มกราคมเป็นเวลา 9 คืน 10 วันจัดโดยมีอาจารย์กรรม 14 องค์พระลูกกรรม 16 องค์มีการรับบิณฑบาตในวัดมีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรมมากมายวันสุดท้ายคืนวันที่ 24 จะจัดให้มีการสะเดาะเคราะห์เกิดบรรดาญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตรและหมู่บ้านใกล้เคียงที่นี่ท่านอบตสมอโคต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งเรื่องน้ำปั่นนะอาหารไม่คดแคลนปากกอนาร่มรื่นห้องน้ำสะดวกที่นี่อยู่ใกล้ถนนเชียงใหม่ตักมีความสะดวกสบายในรบการเดินทางและการต้อนรับของอาจารย์กรรมพร้อมทั้งคณะอบตมีความสะดวกสบายทุกอย่างตลอด 9 วันเป็นสถานที่สบายอยู่กันแบบพี่น้องภาษาปริวาสเคลเวอร์ 2+5 ปีหน้าใครจะมาก็ขอเชิญวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 25 มกราคมวันนี้เป็นโบราณสถานที่น่าชม แล้วก็เป็นที่อยู่ปริวาสในสมัยรัชกาลที่ 5 เหมือนว่าจะสร้างปี 2448 คลิปนี้จัดทำขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2567 โดยพระครูพิพัฒน์วุฒิกรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลไปเชียงใหม่ทำบุญที่อำเภอเชียงดาวและกลับมาแวะเห็นสปายาดีจึงได้อยู่ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยก็ขออนุโมทนาเจ้าหน้าที่อาจารย์กรรมทุกท่านที่ดูแลเป็นอย่างดีมีโอกาสก็จะมาแวะใหม่ประวัติอุโมงค์มีดังนี้โมงเนินธรรมสุทธิชาวบ้านชื่อโมงเนินธรรมสุทธิชาวบ้านเรียกว่าองค์โมงอยู่ในความดูแลของวัดเกาะลานตั้งอยู่ที่ตำบลสมอโคนหมู่ 3 อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนักโบราณคดีฝ่ายวิชาการคดีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ 5 จังหวัดสุโขทัยกรมศิลปากรกล่าวว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมขององค์โมงธรรมสุทธิเท่าที่ทราบยังไม่พบที่ใดในประเทศไทย ปัจจุบันกรมศิลปากรได้จดทะเบียนและกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานมีเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวาในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 115 ตอนพิเศษ 37 งลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2541 หน้า 6 ลักษณะขององค์โมงธรรมสุทธิเป็นสิ่งก่อสร้างทำด้วยอิฐและฉาบด้วยดินเผามีรูปร่างคล้ายอุโมงค์สูงประมาณ 1.50 เมตร กว้างประมาณ 1.20 เมตรและยาวประมาณ 2.40 เมตรมีช่องทางเข้าออกด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังก่ออิฐทึบมีช่องระบายอากาศเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ1ช่องบนหลังคาก่อเป็นรูปทรงใบเสมาเหลี่ยมและตกแต่งลวดลายประดับไว้ทั้งหมด 25 หลังระยะห่างกันประมาณ 0.80 เมตร สร้างในแนวลักษณะของครึ่งวงกลมบนเนินธรรมสุทธิภายในโองโมง มีพื้นที่เหมาะสำหรับบุคคลที่จะอาศัยได้เพียงคนเดียว จากข้อความที่จารึกบนแผ่นกระดานชนวนอ่านโดยพระครูคัมภีร์ธรรมโมภาส เจ้าอาวาสวัดเกาะลาน ซึ่งเป็นตัวเลขและตัวอักษรล้านนา แปลได้ความว่าได้สร้างอุทิศ ให้อ่านไม่ออกเนื่องจากตัวหนังสือลบเลือนไว้ เมื่อ พ.ศ. 2448 นิ้วองค์โมงธรรมสุทธิแห่งนี้ ได้สร้างในสมัยครูบาสุยาตา เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งในสมัยนั้นได้มีการสร้างพระธาตุขนาดเล็ก ภายในบรรจุพระสกุลลำพูน แต่ถูกพวกมิจฉาชีพขโมยไป และถูกภัยไม่เสียหายหมดจึงไม่เหลือซากให้เห็นวัตถุประสงค์ในการสร้างองค์โมงธรรมสุทธิ คือการเข้าปริวาสกรรม ประเพณีการเข้าปริวาสกรรมได้เลือนหายไป เนื่องจากถนนได้ตัดผ่าน ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่แห่งนี้ทำให้ไม่มีความสงบพอที่จะปฏิบัติธรรมได้ ปัจจุบันเป็นสถานที่พักชั่วคราวของพระสงฆ์ที่ธุดงค์ผ่านมา และชาวบ้านได้ร่วมใจกันรื้อฟื้นประเพณีเข้าปริวาสกรรม เพื่อให้อยู่คู่กับสถานที่แห่งนี้ตลอดไปลักษณะขององค์โมง
สรุปแล้วเนิน อุโมงค์ธรรมสุทธิ ที่จังหวัดตาก เป็นสถานที่ร่มรื่น มีห้องน้ำสปายะอาหารสะดวกสบาย ท่านนายกอบต.พร้อมทั้ง คณะทำงานของอบต.ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีให้ความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เรื่องน้ำปานะอาหาร เรื่องไฟ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเสื่อศาสตร์ แม้แต่มีรถรับส่งที่ขนส่ง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาชาวบ้าน พร้อมทั้งคณะอบต.ที่มาช่วยงานเป็นอย่างดีถ้ามีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาร่วมกิจกรรมนี้ ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เพื่อนสหธรรมิกมีจิตใจดีมากช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยู่กันอย่างเป็นกันเอง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา อาจารย์กรรมและเพื่อนลูกกรรมที่ อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องเอื้อเฟื้อได้ชำระศีล รักษาพระธรรมวินัยร่วมกัน โมทนาสาธุบุญนี้จงสำเร็จแก่ สถานที่พร้อมทั้งหลวงพ่อ ผู้ให้การริเริ่ม หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยโน้นก็ดี พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางสถานที่ ผู้ดูแลจงได้รับบุญกุศลขอให้อบต.สมคร มีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนา ให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปโมทนาสาธุ